วันอาทิตย์เหมือนกันเลย การงานการเงินพุ่งทะยานนะคะในปี64แต่ดีกว่าวันอังคารตรงที่ว่า เขานะคะไม่ต้องลงแรงด้วยตัวเองสมองเสมองไม่ต้องใช้มากนะคะเพราะเขาอะค่ะจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างได้รับการสนับสนุนจาก ลูกน้องบริวารนะคะนั่นหมายความว่าแทบจะไม่ต้องคิดพูดทำด้วยตัวเองเลยนะคะแค่สั่งการแค่ยิ้มเฉยๆสวยๆหล่อๆนะคะคุณเชื่อไหมงานจะสำเร็จลุล่วงได้อย่างดีผู้คนจะให้การสนับสนุนอย่างแบบมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะแล้วก็ที่ดีกว่าก็คือมีโอกาสถูกรางวัลที่1ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นรางวัลที่1จากสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือรางวัลที่1จากการที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้บ้านได้รถได้อะไรที่เป็นของใหญ่ๆเป็นหลักล้านล้านล้านขึ้นไปปักหมุดเลยนะคะคนวันอาทิตย์คุณได้แน่นอน สมมุตินะคะวันนี้คุณมีอยู่ประมาณ100,000นะคะ รางวัลที่1ของคุณคุณอาจจะได้1,000,000นี่ก็เป็นรางวัลที่1ของคุณแล้วนะเพราะมันมากกว่าแสนที่คุณมีเป็นตั้ง10เท่าอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือวันนี้คุณมีบ้านอยู่แล้วแต่ชั้นเดียวคุณอาจจะแบบมีเงินก้อนโตมาให้ซื้อบ้าน2ชั้นแบบนี้ค่ะนะคะนี่เรียกว่าการถูกรางวัลของคนที่เกิดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นปักหมุดเลยค่ะคนวันอาทิตย์นะคะ ทำอย่างที่ครูบอกนะคะบูชาพระอุปคุตนะคะแล้วก็ทำบุญ สวดให้ท่านทุกวันอาทิตย์แค่นั้นเองถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนชีวิตอยากพิชิตสิ่งที่ไม่เคยพิชิตมาก่อน อะไรที่ไม่เคยเชื่อก็ต้องเชื่ออะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำอะไรที่ขี้เกียจก็ต้องเลิกขี้เกียจวันนี้ถ้าครูบอกไปเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังติดคำว่าขี้เกียจยังติดคำว่าทำไม่ได้ยังติดคำว่าโอ้ทำไม่ได้หรอกโอ้จะมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้ายังติดอยู่กับคำพวกนี้อย่าถามหาการดูดวงที่ประสบความสำเร็จอย่าไปดูดวงให้เสียเงินเสียทองอย่าไปแก้ดวงแก้ฮวงจุ้ยให้เสียเงินเสียทองอย่าไปให้ใครสะดงคอสะเดาะคอสะเดาะอะไรให้เธอให้คุณนะคะเพราะตัวคุณเองไม่สะเดาะตัวเองตัวคุณเองไม่ปลดล็อกชีวิตตัวเองตัวคุณเองไม่ไขกุญแจให้กับตัวเองตัวคุณเองไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไงนะคะ